โอ้ย เนาะ เพิ่นก็เลยสิเรียนมาหลังห้านจ้อยตำรวจก็ได้ คันเดอจะตักเป็นดาวมือให้ก็พอแค่แล้วมาเอาแล้วลาแม่มา
โอ้ยมันจะติด
ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะจ๊ะ ขอบคุณหลายๆโอ้ย
อะไร
มัน
ตัวจริงออก
ไม่ได้รับอย่างนี้ เจ้ามาแต่ใส่
ยุคระสวัสดีแม่อโบโบโอโอโอ
ห่วย
เห็นได้ข่าวว่าหารายได้ช่วยทหาร
อีหยังนี่
อะไร
อีหยังนี่
รางวัลที่ไปรบได้มา
โอ้ยเด็กเกิบกูหนึ่งสมมติว่าไปไปลบก็ได้
เอ๊ะแค่รองเท้ากับกาแฟก็พอแล้ว เอาอะไรมากมาย นี่ได้ตังค์ยี่สิบโอ้โห ที่บ้านรวยเลยนะเนี่ยได้ยี่สิบที่บ้านกลับไปนี่รวยเขาเรียกเสียเลยนะนี่ ขอบคุณ จับหำหน่อยจับหำก็ได้นี่ เฮ้ มันจะแข็งแรง ฮะ
ผมสาอยู่บน
ไปร่วมงาน
โอ้ยขึ้นรถแห่เหม็นกุยมาสั่น
เฮ้ พูดว่าเหม็นได้ไง คนไปร่วมงานมีช่างตัดผมที่ป่าไม่มีเลย
อย่าไปหาไก่เอื่อยเพิ่น
อะไร
หนูบักงามหนึ่ง
ว้า ใครเอาต้นมะพร้าวไว้ตั้งตรงนี้นี่ ฝั่งนู้นก็มะพร้าวโอ้ฝั่งนี้ก็มะพร้าวอีกโอ้
ตื่นหนูติ
นะ ตื่นมะพร้าว มะพร้าวนี่ไม่เอา ของแท้เออ เว้ย
เดี๋ยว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 เอ้ยเอ้ยเอ้ย
รู้จักท่าเมกิซอนไหม
ไปเดาใส่เล่าเบิ่งเดี๋ยวสิจัดให้ตามระบบ อาจารย์ ตีลำสิงเด้อหนึ่งสองสามเด้นอนวลเอ้ยเดาเอ้ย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  อีหยังก็
นี่ยังก่อน
กระโดดตู้ ฮะ
ตั้งไหนตั้งไหน
กระโดดตู้ ถอดที่ดีไหมปะโท อีหยังละบัดนี้
ทำนี่เจ๊
อ๋อ
นี่มาว่าเราทุบลงไปแทงกันข้างหลัง ไหมล่ะ
อันเคลียร์กันเอาเด้อ อันลาสิลงไปแล้วเคลียร์กันเอากับ พี่พี่เด้อไปแล้วแมนแล้วก็ย่ายคือกัน
จะลงแล้วเนี่ย เดี๋ยว รายได้กลุ่มปิดเอาเอามาให้ตรงหน้าเวหน้าหน้าหน้าประตูด้วยนะ ให้ทหารไม่ใช่นี่
อิหยังค่ะ
ทหาร
โอ้ย
ทหารฝั่งโน้นก็ได้นี่
มีบ่ทหารนะ
เออทหาร
แลนนำลูกปืนเขาได้บ่เนี่ย
กูจะร้องเพลงถูกไหมเนี่ย
ไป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 พาเพิ่นม่วนต่อไป
ทำน้อยได้ไงนี่ โอ้ยมันยังไม่แข็ง แล้วมันแข็งเท่านี้เลย อะไร พูดอะไรไม่รู้เรื่องนี่ เอ๊ะเอ้าไปอาจารย์เพลงอะไรก็ได้ เอามาร่วมสนุกสักสองผลงานเพลงแล้วกันเด้อ โกเจียงมัน ตาบันทา ยังนามันเคยกันเลยเมื่อจับกบเกทาอ้อยจะต่างกัน มันเกิดเล่นนะกันเกโรสี มอไซสมัยสลับไง มอเตอร์ไซค์ไม่เจ็บรูปเสีย ตาโจ ตาเกียระวังอ้อยเกียดอกเลียนาง ทางโยมันเคยเกทา สนาตามสราคาโคร โกบันนาก็เสกูเสเท้า ตะพวกข้าวเฮ้ยมันนึกคุยมันเนี่ย ตาเกิน วิสักตินยาเสพติดมันลองเกีย ไปตาจับก็มีรูปโดยเรียระวังอ่อนเอียงทางเส้นทาง ขอเพียงวอนหวยรุ่นนมเศร้า จอบดวงดาวคงคอยเล่นตัวจอ ผู้แรงที่แล้วก็พัฒนาขนมซา มีความสุขทางสายตา ใส่คนตามยก เคยเกรทา เธอสนาตามสนาทางโลก โกบันดาก็เริ่มปลอดใส ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับผม
แม่นากาโม แม่กาโม แม่กาโม
แล้วจะไม่ใส่กับไฟ ยังไง ใส่โอ้ เย้ ฮะ ซอยนกคุกหลีกันนกคุกหลีบินข้ามไปเตย ถึงวงการเสยพอหูจักนักร้องยิ่งยงโอ้พอเห็นงานตายคนอะไรจมูกงามเนอะ พระก็สูงโปร่งจมูกก็สูงโปร่งพระนัง ซอยนกแต่แต่นกแต่แต่บินข้ามไปตายสองชาวบ้านอยากให้ลูกได้รู้ว่ารัก กันสักหน่อยก่อนจนยังไงเบยังเขาชังคนลาฝรั่งเคยฝรั่งไม่ยังสนใจสองแสนดูไทยมองเห็นควายยังมีช้างมา มันต้องแบงค์ห้าร้อยนะเมื่อวานนี้ตัง ได้ข่าวว่าได้นายกหมาดๆอ๋อคือว่า ขีดมาคนไทยก็อยากใส่บัตรตาโดยปีศาจเพื่อไปทางนาจะไปเกิดที่เยอรมัน โอ้บอกทำไมว่ายังคนไทยด้วยกันแล้วแต่ให้ฉันแต่กับควายที่ไม่ใช่โอนแล้วแต่ให้ฉันแต่กับควายที่ไม่ใช่โอน ขอบคุณเจใหญ่ใจสปอร์ตขอบคุณพ่อที่จากขอบคุณแม่กาโม แอร์เก็ต ขอบคุณพี่น้องเราไปไหนเด้อเอาพบกับทีมงานต่อไปเด้อเสร็จละ อะไร
พบกับศิลปินท่านต่อไปตัวศิลปินรับเชิญเนาะ
มึงจะรออีกเหรอ
ศิลปินรับเชิญ
นี่ดี
ฮะ
ศิลปินรับเชิญ
เพศิลปินรับเชิญ มึงมาอะไรตอนนี้มึงทำไมไม่มาตีสามอีก
นะ ตอนนั้นเขาก็เลิกแล้วตัว
เอ๊ะมึงก็ลองตอนเลิกเลยล่ะ
เอา ขันเวลาก็ได้ได้หรอ
อะไร ฮะ
เป็นหยังกันอีกบัดนี้นี่
เออ
แก่งกูคักคัก
มึงว่ากูรู้เรื่องไหม กูไม่รู้เรื่อง พูดอะไรก็ไม่รู้เอ๊ะว่ากูพูดคำเขมรไม่